คิดว่าถ้าไม่มีเหล้าอยู่ในจังหวัดแล้วมันก็น่าจะดีค่ะเพราะว่าจะได้ไม่มีคนทะเลาะวิวาทกัน
ก็มันก็ดีนะคะถ้าสมมุติว่าคนที่เขาเมาเหล้าค่ะแล้วเขาไปเล่นน้ำอย่างเงี้ยค่ะมันก็เราก็ไม่รู้ว่าเออเขาไปเมาตายตรงไหนหรือเปล่า <chuckles> ถ้าเกิดมันมีทิศทางมันก็คงจะดีกว่าเนี้ยค่ะ
จะไม่เกิดการทะเลาะวิวาทและผู้คนจะไม่ตีกันครับ จะลดไม่ให้คนตายเยอะขึ้นครับ
มันก็เป็นผลดีค่ะถ้าปลอดเหล้า เพราะว่าจะได้ปลอดภัยด้วยแล้วทะเลาะบางทีเมาก็เกิดทะเลาะวิวาทกันด้วยค่ะ ถ้าปลอดเหล้าก็ดีค่ะจะได้ทุกคนจะได้เที่ยวอย่าง ปลอดภัยได้ จะได้ไม่ต้องแบบเมาประมาท แล้วคนเด็กๆที่มาเล่นสงกรานต์อะไรเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องโดนลูกหลงด้วยค่ะ
นะคะ โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ของเรานะคะ ยิ่งกินมากกว่าเดิมนะคะ บรรยากาศก็ร้อนอยู่แล้ว อากาศร้อนอยู่แล้ว ยิ่งทานแอลกอฮอล์เข้าไปร่างกายข้างในก็จะยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่นะคะ จึงทำให้เกิด การ มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะทำให้วัยรุ่นตีกันบ่อยครั้งนะคะ ที่เราเห็นกัน แล้วก็จะเกิดการสูญเสียมากมายค่ะ ดิฉันจึงคิดว่าการรณรงค์ให้สงกรานต์ปลอดเหล้าเนี่ยเป็นทางที่ดีมากเลยนะคะ เราสนุกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปลอดเหล้าหรือว่างานบุญอะไรก็แล้วแต่ปลอดเหล้านะ อย่างปีที่แล้วจัดมาก็น่าจะได้ผลในระดับหนึ่งนะในปีนี้ก็คาดว่าทั้งนโยบายของจังหวัดนะของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็น่าจะให้มี เทศกาลปลอดเหล้านะ ผลของการจัดเทศกาลปลอดเหล้าเนี่ย มันก็จะสามารถลดเรื่องอุบัติเหตุนะ การสูญเสียต่างๆได้ หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นตีกันนะฮะสาเหตุเพราะเมานะ หรือว่าตกน้ำนะ ซึ่งในช่วงสงกรานต์เนี่ยไม่ว่าที่ไหนก็ต้องจัดในสถานที่ที่มันใกล้หาดนะ ใกล้แม่น้ำนะครับ ถ้าเกิดเมานะก็อันตรายทั้งตัวของ ผู้เล่นเองญาติมิตรเพื่อนฝูงนะก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะที่จะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์ปลอดเหล้าและไม่ควรจะจัดครั้งเดียวควรจะจัดต่อเนื่องทุกๆปีนะเพื่อสร้างจิตสำนึกสร้างกระแส ให้กับพวกวัยรุ่นหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ใน จังหวัดเราได้เห็นคุณค่าของความสำคัญของ การจัดเทศกาลสงกรานต์ปลอดเหล้านะ ก็ จะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ดีเพราะไม่มีคนเมา